ดูสิคะทุกคนเนื้อปิ้นมาก คนที่ชอบแต่งตัวแบบออนเนี่ยเจอปัญหาปีกนางฟ้าแบบเนี้ยไม่ชอบเลย และตอนนี้นะคะออนอยู่ที่ Sparsha ค่ะ เห็นเขาบอกว่า Sparsha นะคะ จะช่วยให้เนื้อปิ้นๆตรงเนี้ยของออนนะคะหายไปได้เพียงทำแค่1ครั้งเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
โปรแกรมลดปีกนางฟ้านะคะ ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้หรือบาดเจ็บ จัดการไขมันด้วยระบบเทคโนโลยีสูญญากาศ ที่เข้าไปกระตุ้นการสลายไขมันได้ลึกถึงชั้นไขมันทำให้เกิดการแตกตัวได้โดยไม่ทำร้ายผิวด้วยค่ะ
อยากบอกเลยว่ามันดีมากๆเลยค่ะ ขอแนะนำนะคะ ใครที่มีปัญหาใส่เสื้อผ้าไม่มั่นใจ มีปีกนางฟ้านะคะ ที่ Sparsha ลดปีกนางฟ้าของทุกคนได้จริงๆค่ะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ ไม่เชื่อก็ลองดูสิคะ